ขอโทษทีนะเธอเราชอบคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่อ่ะนี่โตพอยังอ่ะ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG พักสมองกับน้องปริม อี พี หนึ่งศูนย์เก้าครับผม วันนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวมาเล่าแล้วก็บอกต่อหนึ่งเรื่องราวคือผมไปอ่านเจอมามีคนนึงเนี่ยเขาติดโควิดนะครับผมแล้วเขาก็เรื่องราวเขาออกมาแชร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ด้านนอกทุกวันและเขาเป็นคนที่แบบประหยัดนะครับประหยัดถึงขั้นใช้แมสแบบอันเดียวอ่ะใช้สองวันกลับบ้านมาแขวนไว้ตื่นเช้ามาใส่ต่ออะไรแบบนี้นะครับผมจนทำให้เขาเนี่ยติดเชื้อโควิดเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมถ้าเป็นไปได้พยายามเปลี่ยนแมสทุกวันจริงๆแล้วหนึ่งวันควรจะเปลี่ยน สองถึงสาม อันเลยถ้ากรณีที่เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยนะครับต้องออกไปทำงานด้านนอกนะครับผมเจอผู้คนเยอะๆเนี่ยก็เปลี่ยนเลยวันนึงเปลี่ยนทั้ง สองสาม ครั้งนะครับตอนนี้เนี่ยราคาแมสก็ไม่ได้แพงมากหมั่นเปลี่ยนนะครับผมเป็นห่วงทุกท่านเหมือนเดิมดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะมาเข้าสู่รายการพักสมองกับน้องปริมของเรานะครับผม อี พี ที่หนึ่งศูนย์เก้าแล้วก็จะเริ่มรายการ ถอดสมองทิ้งไปนะฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือโง่ก็ต้องถอดมันทิ้งท่านผู้ชมนี่มันรายการพักสมองแล้ววันนี้เราอยู่ในกลุ่มเอาไปห้าเฉียบคุณผู้ชม ไป ผมจะขายกะเพราขอสโลแกนหน่อยครับรูปไม่เท่าไหร่ ดูสโลแกนให้น้อยคอยนานหมูเมื่อวานผักเมื่อคืน very good ฮะ สโลแกนนี้เอาไปใช้ได้นะครับผมลองดูฮะลองดูถ้าขายได้นะฮะ รีวิวที่ไปไหว้พี่ไข่ครั้งล่าสุดแวะปั๊มก่อนถึงได้เข้าห้องน้ำและล้างตูดด้วยน้ำแร่จากธรรมชาติบนเทือกเขาได้รสชาติอูมามิค่ะโอ้โหยอันไหนก๊อกวะเนี่ย <laughs> ทำไมเป็นงั้นน่ะอ๋อ โอ้โหยหาก๊อกไม่เจอเลยฮะ ธรรมชาติฮะลองดู แล้วไม่มีใครดูแลเลยอ่ะ แว็บแรกผมหาก๊อกไม่เจอเลยฮะ เซฟฮะ โควิดมันน่ากลัวนะครับเราก็ต้องดูแลตัวเองอย่างนี้แหละคุณผู้ชมนะครับก็ save กันผมว่า save ไปฮะ หายใจยังไง เปลี่ยนทีละแผ่นดีกว่า นี่ล้มนะหน้ายังไม่เป็นไรเลย ตับหวานนะมึงมาผิดฤดูแล้ว กระสือก็ไม่รอดนะยุคนี้เข้ายากหมากแพงฮะ กระสือก็มาดิ สมัยก่อนวิ่งหนีฮะเดี๋ยวนี้วิ่งใส่ โอ้โหเหลือเชื่อดีอันนี้ดีอันนี้ดีมองดีๆเห็นอะไรไหม อะไรอ่ะมีอะไรบนที่นอนอ่ะ อ๋อ ฮูลาฮูปโธ่ เหลือเชื่อ ไอ้กลมๆนี่คือห่วงยางนะคุณผู้ชมเหมือนคล้ายๆฮูลาฮูปอีเวน กูคันจรเลย ช่วงนี้ผมผมยาวนิดนึงนะคุณผู้ชมจะตัดผมก็ตัดไม่ได้นะครับร้านตัดผมปิดโกนหัวแม่งเลย <laughs> ตัดเอง ตอนเด็กๆกับผมอยากไว้ผมยาวมากเลยนะตั้งใจว่าโตขึ้นมาหูหูจะจะไว้แบบลากไฟเลยพอโตมาร้อนนะนี่ตัดรองทรงทุกเดือนเลย <laughs> ปลาเค็มต้องปลาอินทรีคนดีต้องไม่เสพยาเฮ้ออะไรของมึงวะนะ <laughs> มึงได้ดึงฮาจากกู <laughs> ปลาเค็มต้องปลาอินทรีคนดีต้องไม่เสพยา คมเฉยฮะ แชร์ภาพนี้โดยไม่มีเหตุผล เธอร้องไห้เหรอเปล่าและนี่คือสภาพเปล่าอะ <laughs> ไม่ต้องมายุ่งไม่ได้ร้องไห้สักหน่อย <laughs> นู้นโดนผัวต่อยมาฮะบวมฮะ <laughs> ผู้หญิงนี่เวลางอนนะหนึ่งเงียบสอง ไม่มีอะไรเปล่านี่ไม่มีอะไรไม่ได้เป็นอะไรอะไรไม่ได้เป็นอะไรจริงๆต่อยเข้าหน้าให้หรอก <laughs> มองประตูฮะเผื่อมีคนเปิดเข้ามาจะเอ๋ <laughs> เมื่อพ่อดูทีวีห้านาทีต่อมาผมเปลี่ยนช่องเปลี่ยนคืนเดี๋ยวนี้นะไอ้ลูกเวน <laughs> หลับไปแล้วไม่ใช่ไง มึงว่าที่เขาหลับตาเนี่ยเขาหลับจริงๆหรือว่าเขาแบบอยากลองใจเราวะ <laughs> เราก็อยากดูดิสนีย์มั้งไหมชิปะ สอนหนูจังโตไปไม่โกงแกจะลงลงอะยังโกงกันอยู่เลยจริงฮะ ไอ้น้องเอาเวลิโก้จากพี่ไป ไม่ได้ว่าใครนะถ้าคุณร้อนตัวก็อาจจะเป็นคุณน่ะแต่ผมไม่ได้ว่าใครน้องๆเหล่านี้ก็ไม่ได้ว่าใครไม่มีชื่อไม่มีเขียนบอกฮะเวลิโก้ได้นม ดี สอนพวกกูจังต่อไปไม่โกงนะลูกแกจะลองลองอะมึงยังโกงกันอยู่เลย เออรูปภาพจากคุณคณิทินนะหมานายชื่ออะไรอ่ะเจอรี่ฮะทำไมต้องเจอรี่อ่ะดูหน้ามันเนี่ย ทำเอ็นเจ เจอรี่คิด เดี๋ยวนี้ยังมีไหมเด็กๆเดี๋ยวนี้ยังดูทอมแอนเจอรี่กันไหมยุคพี่นี่ปาแมนทอมแอนเจอรี่โดเรมอนเทอร์โบเรนเจอร์มาเรเดอร์ริวคิ ยังยังไม่รู้ตัวอีก ตุ๊กแกเหรอพ่อ ไอ้เหี้ยกด อี ซี ไม่ไปแต่ ผมกับตุ๊กแกนะท่านผู้ชม ไม่ได้จริงๆว่ะปลุกเสกฟ้าทลายโจรกูเพื่อนเล่นมึงเหรอ เอาจริงๆนะถ้าทำกันขนาดนี้ผมแนะนำนะก่อตั้งกระทรวงเวทมนต์และหาใครก็ได้มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีสักคนหนึ่งอะทำกันขนาดนี้อะเป็นคุณริวหรือว่าคุณเจนก็ได้อะนั่งเป็นประธานซะเอาให้สุดนะ <laughs> ถ้ากูเป็นไวรัสโควิดกูต้องรู้สึกยังไงวะ ไอ้พวกมนุษย์เนี่ยกูเพื่อนเล่นมึงเหรอ คาราโอเกะฉันได้ดิ สถานการณ์แบบนี้คงต้องดึงเอาเงินเก็บตอนเด็กออกมาใช้ละ ผมก็มี <laughs> ผมก็มีอะคุณผู้ชมอะแต่แบงค์ผมอะมันลายโกคูอะ ปุ้ง <laughs> เดี๋ยวนี้ยังมีเด็กเล่นแบงค์กาโม่กันอยู่ไหมมีไหมตอนเด็กผมเคยคิดด้วยนะว่าทำไมอะทำไมเราต้องออกไปทำงานกันให้เหนื่อยในเมื่อเราหาเงินมาสักพันหนึ่งแล้วถ่ายเอกสารเอาผิดกฎหมายท่านผู้ชมไม่ดีนะ <laughs> ชีวิตแม่งเชี่ยวอ่ะกูท้อจริงอ่ะ ท้อว่ะ กว่าจะออกแล้วออกมาก็ลอกลายโธ่ ปิ๊ปโป้ อุ้ย เอาเลยฮะ เอาเลยฮะ ยังไง ฝากด้วยนะลูกพี่ฮะ เอามันทั้งแก๊งเลยฮะ ความหวังเดียวฮะตอนนี้ เฮ้ยท่อดังจังวะตอบมาตรงๆเลยแต่งไหมเนี่ยเออแต่งครับแต่แด่แด่ แต่แด่แด่แด่ เหลือจะเชื่อ อันนี้ดีอะชอบ ดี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 แมวสัตว์ครับผม ขอโทษทีนะเธอเราชอบคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่อ่ะนี่โตพอยังอ่ะ ถ้ายังไม่พอนะเดี๋ยวสวัสดีวันจันทร์ฝากไปด้วย ชอบผู้ใหญ่ไม่ใช่หรอ ชอบ ชอบชอบ จาก Facebook ธนทัศน์นะครับผมมา follow ได้นะ ดีดีอันนี้ดีอันนี้ดีจัดเลยเออ แก้วเออว่าไงอ่ะคือเรามีอะไรจะบอกอ่ะคือเราอยากจะบอกแก้วมานานแล้วอ่ะว่าไงเพื่อนรักมีอะไรก็บอกตรงๆเลยเพื่อนรักไม่ต้องอ้อมนะเพื่อนรักมึงให้กูบอกยังไงอ่ะมึงสามเพื่อนรักเลยอ่ะ อีแก้ว เพื่อนรักอ่ะ โธ่อีแก้ว อ่ะ ดูดีๆจะบอกชอบเพื่อนนะระวังเป็นเพื่อนรักเอา จงหาคนโสดที่จับโทรศัพท์อืม อืม <gasps> มึงไง เออ เจอยังอ่ะ ไม่ใช่ความผิดผมนะไม่ใช่ความผิดผมนะนี่นี่นี่จากเพจนี่อะไรครับเนี่ยนี่ไม่ใช่ความผิดผมนะเออท่านผู้ชมมาโกรธผมไม่ได้นะผมไม่ยอมอ่ะเออ มึงมีงานค้างเยอะปะวะก็นิดหน่อยเองอะมึง ช่วงนี้เรียนออนไลน์กันคุณครูก็เห็นใจเด็กนักเรียนบ้างนะครับผมโอ้โหไม่ใช่สักแต่จะสั่งฮะห้าหกงานมือก็มีอยู่สองมือก็เห็นอยู่นะครับสงสารกันบ้างนะเออ อันนี้พูดแทนเด็กๆนักเรียนเลยนะโอ้โห เช็ดแค่ เรามาด้วยใจมาเป็นกำลังใจให้ลุงตู่สู้ๆ ผมอยากให้นิ้วป้าแต่มันไม่ใช่นิ้วโป้งนะ <laughs> มันไม่ใช่นิ้วโป้งอ่ะคุณป้ามัน มันสักนิ้วหนึ่งอ่ะตรงเนี้ยคุณป้านะเออหมดอารมณ์ไปเหี้ย <laughs> โอเคครับเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะหวังว่าเพื่อนจะมีความสุขและสนุกไปกับรายการพักสมองก็อย่างที่ผมบอกเน้นย้ำตลอดว่าอย่าไปเครียดนะครับหรือถ้าเครียดอยู่เนี่ยก็ลองดูรายการพักสมองแล้วก็ผ่อนคลายนะครับผมไม่ต้องคิดหาเหตุผลอะไรกับมันไอ้ทำไมเป็นมึงหัวเราะขนาดนี้วะมึงหัวเราะเวอร์ไปเปล่าวะรำคาญนะครับมองข้ามไปนะครับผมก็มีความสุขกับมีมเอาละกันนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเอาไปห้าเฉียบเรียนเชิญนะครับผมไปแล้วเจอกัน พักผ่อนครับผม